สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง PM ford นะครับ รถที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้จะเป็นรถรุ่น Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะครับ คันนี้จะเป็น Wildtrak สี่คูณสี่ ด้วยนะครับผม แต่งเป็นชุด Raptor ด้วยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยอยากรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับของชุดแต่ง Raptor เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวอักษร FORD นะครับตัวใหญ่เลยแล้วก็ในส่วนของกล้องด้านหน้าเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะไม่มีไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้านบนตัวนี้นะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีกันชนหน้าก็จะเป็นกันชนหน้าเนี่ยที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมเว้าในส่วนของรถเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพราะของ Wildtrak ก็จะมี สี่ จุดนะครับก็จะเว้าไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเหลือง Lux Yellow นะครับก็จะทำสีในส่วนของกันชนหน้าตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับถัดมาที่ด้านข้างนะครับจะเห็นคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับของชุด Raptor นะครับผมจะมีเอกลักษณ์เด่นๆก็จะเป็นตัวเว้าตรงนี้นะครับผมล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กแวมไพร์นะครับผมนี่ก็จะเว้าเข้าไปนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็นของคอสมิสนะครับผมคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนชุดยกนะครับก็จะเป็นชุดเดิมๆนะครับเปลี่ยนล้อแม็กกับยางขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผมสเปคยางอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อด้านหลังนะครับ แล้วก็ล้อแม็กที่เปลี่ยนด้านหลังนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ